กุญแจสู่พลัง The Power Rhonda Byrne กุญแจสู่พลังคือหนทางที่ทรงพลังที่สุดในการใช้ประโยชน์จากพลังแห่งความรัก และรับชีวิตแบบที่คุณตั้งใจจะมี เป็นวิธีที่ง่ายและธรรมดาจนเด็กคนไหนก็ทำตามได้ กุญแจแต่ละดอกจะไขพลังอันยิ่งใหญ่ภายในตัวคุณ กุญแจนั้นก็คือกุญแจแห่งความรัก เพื่อจะใช้ความรักเป็นพลังอันสูงส่งในชีวิต คุณจะต้องรักแบบที่คุณไม่เคยรักมาก่อน จงตกหลุมรักชีวิตของตัวคุณ ไม่ว่ารักชีวิตเท่าไหร่ ขอให้แสดงความรู้สึกเป็น2เท่า เพิ่มพูนให้เป็น10เท่า หรือทวีให้เป็น100เท่า 1,000เท่า และล้านเท่า เพราะนั่นคือระดับแห่งความรักที่คุณสามารถแสดงความรู้สึกได้ ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีเพดานให้กับปริมาณของความรักที่คุณรู้สึกได้ และทั้งหมดนี้ที่อยู่ภายในตัวคุณ คุณสร้างขึ้นมาด้วยความรัก เป็นธรรมชาติและเป็นแก่นแท้อันยิ่งใหญ่ของคุณ ของชีวิตและของจักรวาล และคุณรักได้มากยิ่งกว่าที่คุณเคยรักมาก่อน และมากล้นเกินกว่าที่คุณจะคิดและจินตนาการได้ เมื่อคุณตกหลุมรักชีวิตของคุณ ข้อจำกัดทั้งหมดก็จะจางหายไป คุณได้ทำลายขีดจำกัดทั้งด้านการเงิน สุขภาพ ความสุข และข้อจำกัดของความรื่นรมในความสัมพันธ์ของคุณ เมื่อคุณตกหลุมรักชีวิตคุณ คุณจะไม่มีแรงต้านทาน และสิ่งใดก็ตามที่คุณรักก็จะปรากฏในชีวิตคุณเกือบจะทันทีทันใด ตัวตนของคุณจะเป็นที่ประจักษ์เมื่อคุณก้าวเข้าไปในห้องใด โอกาสจะวิ่งเข้าสู่ชีวิตคุณ และเพียงสัมผัสอันบางเบาของคุณก็จะทำให้ด้านลบสูญสิ้นมลายไป คุณจะรู้สึกดีขึ้นกว่าที่คุณคิดว่าจะรู้สึกได้ คุณจะมีชีวิตชีวา มีความสุข เบิกบาน มีความตื่นเต้น อย่างไม่มีขีดจำกัด มีความสนุกสนานอย่างไม่หยุดยั้งในชีวิต คุณจะรู้สึกเบาสบาย ดังกับขนนก เหมือนว่าคุณกำลังลอยอยู่ในอากาศ และทุกสิ่งที่คุณรักก็จะมาวางอยู่แทบเท้าคุณ จงตกหลุมรักในชีวิตของคุณ ปล่อยพลังที่อยู่ในตัวคุณ แล้วคุณก็จะไร้ขีดจำกัด และไม่มีวันพ่ายแพ้ ถ้าเช่นนั้นตกหลุมรักชีวิตอย่างไร ก็เช่นเดียวกับที่คุณตกหลุมรักใครสักคน นั่นก็คือคุณจะรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับใครคนนั้น คุณตกหลุมรักใครบางคน โดยมองเห็นแต่เพียงความรักเท่านั้น ได้ยินเพียงแค่ความรักเท่านั้น พูดแค่เพียงความรักเท่านั้น และรู้สึกถึงรักด้วยหัวใจทั้งดวง นั่นคือวิธีการที่คุณใช้พลังอันสูงสุด เวลาที่คุณตกหลุมรักชีวิตตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในช่วงวันไหนของคุณก็ตาม จงมองหาทุกสรรพสิ่งที่คุณรัก จงมองหาเทคโนโลยีและประดิษฐกรรมที่คุณรัก มองหาอาคารที่คุณรัก รถที่คุณรัก ถนนที่คุณรัก ร้านกาแฟ ภัตตาคารที่คุณรัก ร้านค้าที่คุณรัก จงเดินไปตามถนนหรือว่าเดินเข้าไปในร้านสักแห่ง ด้วยเจตนาที่จะหาสิ่งต่างๆ เท่าที่คุณจะรักได้ มองหาสิ่งที่คุณรักในตัวคนอื่น มองหาทุกๆสิ่งที่คุณรักในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นนก ต้นไม้ ดอกไม้ ธรรมชาติต่างๆ จงมองสิ่งที่คุณรัก ฟังสิ่งที่คุณรัก พูดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรัก จงคิดถึงสิ่งที่คุณรัก คุยถึงสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณรัก เพราะเวลาที่คุณกำลังทำสิ่งเหล่านั้น คุณกำลังรู้สึกเต็มไปด้วยความรัก คุยถึงสิ่งที่คุณรัก เรื่องบ้าน ครอบครัว คู่ครอง และลูกๆ คุยถึงสิ่งที่คุณรัก เรื่องของเพื่อนๆ บอกเขาว่าคุณรักอะไรในตัวเขา คุยถึงสิ่งที่คุณสัมผัส ได้กลิ่น ได้ลิ้มรส สิ่งที่คุณรัก บอกกฎแห่งการดึงดูดถึงสิ่งที่คุณรักทุกๆวัน โดยเอ่ยถึงและรู้สึกแต่สิ่งที่คุณรัก จงคิดว่าคุณจะให้ความรักได้มากแค่ไหนในหนึ่งวัน ด้วยการรู้สึกถึงสิ่งที่คุณรัก เวลาเดินไปตามท้องถนน มองหาสิ่งที่คุณรักจากคนอื่นๆ เวลามองเข้าไปในร้านค้า จงมองหาสิ่งที่คุณรัก จงพูดว่าฉันรักเสื้อผ้าชุดนั้นจัง ฉันรักรองเท้าคู่นั้นจัง ฉันรักสีในตาคนคนนั้นจัง ฉันรักผมของคนโน้นจัง ฉันรักรอยยิ้มของคนคนนี้ ฉันรักเครื่องสำอางพวกนั้น ฉันรักกลิ่นนั้นจัง ฉันรักโต๊ะ โคมไฟ โซฟา ฉันรักร้านนี้ ฉันรักกลิ่นของฤดูร้อน ฉันรักต้นไม้ในฤดูฝน ฉันรักดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ ฉันรักสีนั้น ฉันรักถนนสายนี้ ฉันรักเมืองนี้ จงมองหาสิ่งที่คุณรักในแต่ละสถานการณ์ในการใช้ชีวิต แต่ละเหตุการณ์และแต่สภาวะแวดล้อม จงรู้สึกถึงความรักสิ่งเหล่านั้น ฉันรักที่จะได้รับโทรศัพท์แบบนั้นบ้าง ฉันรักที่จะได้อีเมลอย่างนั้นจัง ฉันรักที่จะได้ข่าวดีแบบนี้จัง ฉันรักที่จะเห็นใครๆมีความสุข ฉันรักการหัวเราะกับคนอื่น ฉันรักการขับรถไปทำงานโดยการฟังดนตรีไปด้วย ให้มองหาสิ่งที่คุณรักในทุกหัวข้อที่จะทำให้หัวใจคุณรื่นเริงสดใส และรู้สึกถึงความรักให้ลึกซึ้งเท่าที่คุณจะทำได้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแย่และอยากจะเปลี่ยนวิธีที่คุณรู้สึก หรือว่าถ้าคุณอยากจะยกระดับความรู้สึกให้มันสูงมากขึ้น ให้คุณใช้เวลาสัก 2-3 นาทีสำรวจจิตใจตัวเอง ไล่เรียงรายการทุกสิ่งที่คุณรักและชื่นชม คุณอาจจะทำระหว่างแต่งตัวในตอนเช้า ระหว่างเดินทาง ขับรถ หรือว่าท่องเที่ยวอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ผลที่เกิดกับชีวิตนั้นจะเรียกว่ามหัศจรรย์ก็ได้ ขอให้คุณบันทึกรายการทุกสิ่งที่คุณรักเอาไว้ ในช่วงแรกนี้อยากจะให้คุณบันทึกทุกๆเดือน ทุกวันได้ยิ่งดี จากนั้นอาจจะลดลงเหลือแค่ 3 เดือนครั้งก็ได้ ให้บันทึกถึงสถานที่ที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นเมืองหรือว่าประเทศใดก็ได้ ผู้คนที่คุณรัก สีที่คุณรัก สไตล์ที่คุณรัก คุณสมบัติในผู้คนที่คุณรัก มิตรสหายที่คุณรัก บริการที่คุณรัก กีฬาที่คุณรัก นักกีฬาที่คุณรัก ดนตรีที่คุณรัก สัตว์ที่คุณรัก ให้บันทึกรายการสิ่งของวัตถุทุกอย่างที่คุณรัก นับตั้งแต่เสื้อผ้านานาชนิด บ้าน หนังสือ นิตยสาร ทันทีที่ใครสักคนได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งความรักเต็มตัว แม้ว่าโลกนี้จะขาดตกบกพร่องอย่างไร สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นดินแดนแห่งความมั่งคั่ง ความงดงาม เป็นโลกที่เปิดโอกาสให้กับความรักเพียงอย่างเดียว หน้าที่ของคุณคือการรักให้มากเท่าที่จะรักได้ในแต่ละวัน ถ้าวันนี้คุณให้เพียงความรักและความชื่นชม ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเท่าที่คุณจะทำได้ มองหาและรู้สึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณรัก และหันหนีจากสิ่งทั้งหลายที่คุณไม่รัก ไม่ชอบใจ วันพรุ่งนี้ของคุณจะเป็นวันที่มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ความรักคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูสู่ความสุขและความมั่งคั่ง ความรักคือจุดเริ่มต้นของการเตรียมพร้อมสำหรับความมั่งคั่ง คุณจะต้องเตรียมพร้อมเสมอที่จะรู้สึกรักทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณ คุณจะต้องรับรู้ถึงสิ่งต่างๆรอบตัว เพื่อจะได้รักก่อนจะพลาดสิ่งใดไป คุณจะต้องเตรียมพร้อมเขาจะเห็นสิ่งต่างๆที่คุณรัก เตรียมพร้อมจะได้ยินเสียงต่างๆที่คุณรัก เตรียมพร้อมจะได้กลิ่นดอกไม้อันหอมละมุนขณะที่คุณเดินผ่าน เตรียมพร้อมจะลิ้มรสอาหารที่คุณกำลังกินจริงๆ และรู้สึกว่าอาหารมันอร่อยมากขึ้น ถ้าคุณมัวแต่คอยฟังความคิดจากสมองของคุณ ขณะที่คุณกำลังเดินไปตามถนน คุณก็จะพลาดสิ่งนี้ทั้งหมด และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนทั่วไป เขาเหล่านั้นรับฟังความคิดในสมองจนสะกดจิตตัวเองเหมือนตกอยู่ในภวังค์ไม่รับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเอาซะเลย เรื่องที่ดีก็คือ ยิ่งคุณให้ความรักมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเตรียมพร้อมและรับรู้ว่าคุณจะพบเจออะไรที่ดีมากขึ้นเท่านั้น ความรักจะนำพาซึ่งความรู้สึกตื่นตัว มั่งคั่ง และมีความสุขกลับมาสู่ชีวิตคุณ ในขณะที่คุณมีสติตื่นตัวในการสังเกต สิ่งต่างๆรอบตัวที่คุณรัก ให้มากเท่าที่คุณจะทำได้ในแต่ละวัน คุณก็จะยิ่งตื่นตัวเตรียมพร้อมให้มากขึ้นไปอีก วิธีการหนึ่งในการเตรียมความพร้อมก็คือ การหลอกล่อจิตใจตัวเอง โดยการให้เราตั้งคำถามว่า ฉันจะเห็นอะไรซึ่งฉันรักในวันนี้ ฉันจะเห็นสิ่งที่ฉันรักได้กี่สิ่ง มีอะไรอีกไหมที่ฉันรัก ฉันจะเห็นอะไรที่ทำให้ฉันตื่นเต้นดีใจในวันนี้ ฉันจะเห็นอะไรที่ทำให้ฉันตื่นเต้น ฉันจะเห็นอะไรที่ฉันคลั่งไคล้ มีสิ่งที่ฉันรักอีกหลายสิ่งไหมที่ฉันสามารถมองเห็นได้ ฉันจะได้ยินอะไรที่ฉันรัก เมื่อคุณถามจิตด้วยคำถามเหล่านี้ จิตคุณก็จะอดไม่ได้ที่จะวุ่นวายหาคำตอบให้ จิตจะหยุดคิดเรื่องอื่นทันที เพื่อจะได้หันมาตอบคำถามคุณ ความลับก็คือให้คอยถามจิตคุณไว้เป็นประจำ ยิ่งถามคำถามมากเท่าไหร่ คุณก็จะควบคุมจิตใจได้มากเท่านั้น จิตจะทำงานไปกับคุณ และทำในสิ่งที่คุณต้องการให้ทำ แทนการทำในสิ่งตรงข้ามกับคุณ บางครั้งจิตคุณก็อาจจะล่องลอยไป เสมือนกับรถไฟ รถบรรทุกสินค้าที่วิ่งดิ่งลงภูเขาโดยไร้คนขับ หากคุณไม่ควบคุมมันเอาไว้ คุณคือคนขับจิตตัวเอง เพราะฉะนั้นจงทำหน้าที่และคอยวุ่นอยู่กับ คอยบอกจิตใจว่าคุณอยากจะไปที่ไหน อย่างไร จิตจะล่องลอยไปตามลำพัง ถ้าคุณไม่คอยบอกมันว่าให้มันทำอะไร จิตจะปฏิบัติเช่นศัตรูสำหรับคนที่ไม่คอยควบคุมมัน จิตใจของคุณเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังและแสนวิเศษที่คุณใช้ประโยชน์ได้ แต่คุณจะต้องควบคุมมันเอาไว้ให้ได้ แทนที่จะปล่อยให้จิตใจทำให้คุณเบี่ยงเบนด้วยความคิดที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณต้องการให้จิตช่วยให้คุณให้ความรัก การฝึกจิตให้มุ่งเน้นที่ใช้ความรักใช้เวลาไม่นาน และถึงตอนนั้นคุณก็จะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตคุณ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ